พอดีพีถังเช่าผสมโสมสนใจสั่งซื้อโถไอช้อปปิ้ง0 2 3 8 8 8 9 9 9ไว้ลักกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดี สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM ีอมอัปเดตกับผมบันเินพัฒนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทบกช่อง5ซึ่งได้มีการจัดงานการประกาศรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่6ประจำปี2563บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับเมื่อวันที่8สิงหาคมที่ผ่านมาณนะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทบกช่อง5 ได้มีการจัดงานการประกาศร,รางวัลกินารีทองมหาชนครั้งที่6ประจำปี2563ซึ่งในครั้งนี้มีผู้ได้รับรางวัลอย่างคับค้ง่งอาทิเจ้าของแบรนด์ MK มุกแท่งคิ้วผลิตภัณฑ์เพื่อความงามคุณมุกมุก,มกอ่างที่ได้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจในด้านของความงามสามารถสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ที่ f a c e b o o k มุกมุกอ่างได้เลยครับ အာဒီနေ့တအားပြောပါတော့မမွေရဲ့အာကိုဇလဲလေးနဲ့ဒီအခုလိုမျိုး꽌မှာ MP ကိုတကယ်စုရထားတဲ့꽌လေးမှာမမလိုစုတက်လာယူရတဲ့အတွက်ပေါ့နော်တကယ်ကိုအရင်ပီတိလေးဖြစ်တယ်အရင်လည်းကြော်တယ်ပေါ့နော်မမအခုဆိုမမွေရဲ့သမီနှစ်ယောက်နဲ့မမွေရဲ့ကိုဇလဲလေးအနောက်အနောက်မှာလည်းအများကြံတယ်တဲ့အခုကမမွေကရှေ့မှာလည်းဒီလောက်ပဲထောက်လို့ရတယ်လို့ဒီလောက်လေးပဲမမွေထောက်ပြတာပေါ့နော် MP ကတကယ်ပြည့်စုံကောင်းလို့အခုလိုအရင်ကိုကြောင်းကောက်ခဲ့တာပါရှင်ဈေးကောင်းပါလို့ဈေးဈေးดีมากแล้วก็ขายดีในตอนนี้ในเมืองไทยอ่ะ มาทีละครั้ง5้าแสนห้าแสนก้อนคือขายดีมากตัวแทนก็มาเยอะ ก็เลยพาน้องๆเข้ามารับตัวแทนที่นี่ได้ข้างหลังก็มีอีกเยอะนะคะเอ่อสินค้าที่ขายในพม่าได้ในไทยด้วยนะคะมัมมูโล MK ปิ๊ศซีบลางอ่ะป่ะเนาะไทยใต้ไกลมาย่อบะมาไนไกลมาย่อมัมมูโลอ่ะที่ปิ๊ศซีโกยางตาป่ะเนาะตะแกรงโกบะมาไนไกลมาละอะคือส่วนเอง MK เยปิ๊ศซีด้วยเนี่ยนบัตติฟิในเนี่ยไทยใต้ไกลมาบะมาเยออลไลဈေးกွက်ทํามาဆိုလဲနบัตติနေရာကိုရာခဲ့တယ်ตะแกรงปิ๊ศซีကလို့မัมมูโลဒီဒီလိုမျိုးနေရပါဒီလိုမျိုးလူအများကြီးရှင်းมาမัมมูโลဒီလိုစုကိုလာယူခဲ့တာဆိုတာမัมมูโลပิ๊ศซีကတကက်ကွန်မဏီစက်ရံကြီးကနေရာထက်လောက်သား ကြည့်စစ်တော့ခုခဲ့တာပေါ့เนาะဒါကတော့ MK ရဆက်ရုံကြီးရထိုင်းမှာပေါ့เนาะမမလို့ပြစ်စီရတကယ်ကိုရောင်းအားကောင်းဆုံးစုဖို့ရခဲ့လို့မမလို့ဒီနေရာမှာဒီလိုမျိုးစုကိုလာอยู่ရတာဆိုတော့ပြစ်စီတအားကိုကောင်းလို့ဝယ်သူမျိုးကိုယ်စားလှယ်မျိုးကိုလည်းဈေးစုထိုက်တယ် ਨੇ သူမျိုးတယောက်မချက်ကိုလည်းမမလို့တကယ်ကိုအရင်အရင်ဈေးစစ်တင်ပါလေတော့စျေးကဘယ်ထိုင်းဘယ်ကြီးဘာသာสําหรับสินค้าตัวนี้เอ่อ feedback တော့เอาတအားပို့ဘောနာ feedback ดีมากนะคะหม่อมมุ้ย MK မျက်နှာป้องเต็มสัดป่ะส่วนอีဒီမျက်နှာป้องเต็มสัดป่ะแท้มาဆိုปิ๊ศสีแท้มาဆိုဘောနာ MK က number 1 number 1ပဲปิ๊ศสีဘောနာဟော feedback じゃများဆန်းมา number 1เวตู냐ရဲ့တက်เต็งလေးတွေเวตู냐ရဲ့ပြောလာダーလေဟာလေးတက်เต็งဆိုหม่อมมุ้ยလည်း LINE ဘောမှာအကုန်လုံးခြားပြထားတယ်တော်တော်များๆကိုပြောလာခဲ့တယ်ဘောနာဒီစัดပြတကယ်ကိုမျက်နှာป้องเต็มสัดပြတကယ်ปิ๊ศสี assignment เนี่ยထောက်လောက်ထားတာဘောနာတကယ်ကိုအရင်ကောင်းလေဆိုတော့หม่อมมุ้ยလုံးဝ100%အာမထိုင်နိုင်တယ်เนาะหม่อมมุ้ยလို့ปิ๊ศสีကတကယ်ကိုဘောနာ feedback แซบเาส่ยรงยาถาสู้ตผ่ยาชีคบบีเนาะสุดาอหสำหรับใครที่สนใจสำหรับวันที่ตัวนี้ต้องทำยังไงบ้างหรือว่าซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างโอเคมอมูลุที่สีกต้งเชนเนตูเะมอมเย m k โกเวต้งเชเวต้งเชนเนตูเนะพสต์เมเมะยอะมอมูเย M.O.K.M.O.K.A.U.N.G มุมุอังอก้มามายูเซแต่ไหนบาเดชิเง จะอยากเป็นตัวแทนก็สอบถามได้ชื่อเพจ MK มูมูออกนะคะตอนนี้รับตัวแทนสมัครทั่วประเทศเลยค่ะทุกคนสนใจมาสมัครได้เลยค่ะเดี๋ยวกัาจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วครับคุณผู้ชมกับภาพบรรยากาศงานรับรางวัลกินรีทองนะครับมหาชนครั้งที่6ประจำปี2563นะครับเรียกว่ารางวัลในครั้งนี้นะครับเป็นรางวัลที่ให้คุณค่าแห่งบุคคลและความสำเร็จนั่นเองต้องติดตามกันเลยนะคบว่าแต่ละคนที่เข้ารับรางวัลในครั้งนี้จะมีผลงาน อะไรออกไม้คุณผู้ชมได้ติดตามรายการไอ m เอมอัปเดตของเรานะครับจะรายงานให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันอย่างแน่นอนที่สําคัญนะครับรายการไอพเอมอัปเดตก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการไอเอมอัปเดตกับผมบอลเดชพัฒน์แล้วนะครับบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ